สวัสดีครับพี่ๆทุกคน ผมมีที่ดินนำเสนอ ตำบลท่าช้าง อำเภอเมือง จังหวัดนครนายกโฉนดคุดแดง เนื้อที่ หนึ่งไร่ หกสิบหก ตารางวา ขายยกแปลง ห้าแสน บาท เป็นที่ขายแปลงนี้อยู่ฝั่งขวาครับ เป็นที่ดินว่างเปล่า ด้านหลังมองเห็นวิวเขาสวยไกลๆนะครับ ราคานี้ต่อรองคุยกับเจ้าของที่ได้ มาดูก่อนได้ก่อนครับ ห่างจากฟิวเจอร์รังสิตประมาณ เจ็ดสิบห้า กิโล ห่างจากโลตัสตัวเมืองโรงพยาบาลแมคโคร สิบ กิโล ห่างจากเขื่อนขุนด่านน้ำตกสาริกานางรอง ยี่สิบ กิโลครับ ผมวนให้ดูปากทางเข้ามาก่อนครับ ตรงนี้จะเป็นถนนลูกรังทางสาธารณะความกว้างประมาณ สี่ เมตรนะครับ ไฟฟ้าและประปาต่อจากเพื่อนบ้านมาประมาณ สองร้อย เมตรนะครับ ตรงนั้นคือเพื่อนบ้านนะครับ ด้านหน้านะครับ ติดถนนทางสาธารณะหน้ากว้าง ยี่สิบสี่ เมตร ด้านหลังครับผม ความกว้าง ยี่สิบ เมตร มุมฝั่งขวา ความยาว แปดสิบ เมตร มุมฝั่งซ้ายครับมุมนี้ความยาว แปดสิบ เมตรครับที่ดินแปลงนี้รูปที่สวยเลยนะครับ เหมาะปลูกบ้านพักอาศัยทำสวนทำเกษตรนะครับ ดินดี น้ำดี อุดมสมบูรณ์บรรยากาศดีมากเงียบสงบเป็นส่วนตัวนะครับ จากที่จากที่ดินว่างเปล่าต่างจากถนนทางสาธารณะประมาณ หกสิบ เซนประมาณนี้นะครับ ข้างเคียงฝั่งขวาก็คือเขาถมแล้วไปทำสวนนะครับ ฝั่งขวา ส่วนด้านหลังนะครับ ผมก็จะเป็นที่สวนข้างเคียงนะครับ ส่วนฝั่งซ้ายครับผมก็จะเป็นที่ที่นานะครับ บรรยากาศดีมากเลยนะครับ ซื้อเก็บไว้นะครับปลูกบ้านนกดาวทำสวนทำเกษตรนะครับ หลังเล็กๆนะครับ บรรยากาศดีธรรมชาติน่าอยู่นะครับ อยู่ที่สูงน้ำไม่ท่วมนะครับ ไฟฟ้าครับผมข้างข้างหลังเขามีมีไฟฟ้าแล้วเราต่อจากขอข้างหลังมาก็ได้นะครับ คุยคุยกันเรียบร้อยแล้วนะครับ สนใจนะครับผมริมปนี้เบอร์โทรของผม ศูนย์ หก หนึ่ง แปด แปด สอง สอง หนึ่ง สี่ เก้า ฝากกดติดตามให้ผมนะครับ สวัสดีครับ และฝากดูคลิปต่อท้ายด้วยครับ สวัสดีครับ